ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำสมุดแยกประเภททั่วไปกันเลยนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะทำสมุดแยกประเภททั่วไปเนี่ยอาจารย์อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ย เข้าใจ ตัวขององค์ประกอบของสมุดแยกประเภททั่วไปก่อน ถ้าเราเข้าใจเราจะลงข้อมูลได้ง่ายนะครับในตัวของบัญชีแยกประเภททั่วไปเนี่ยเขามีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งนั่นคือสมุดตัวทีนะครับ ใครที่แอบคุยอยู่ครูขอ ครูเตือนแล้วนะ <laughs> ครูเตือนแล้วนะ เดี๋ยวเงียบนิดนึงเดี๋ยวถ้าพวกเราเข้าใจครูขั้นตอนเดียวเราทำเองได้เลย นะครับอ่ะโอเคกลับมาสมุดแยกประเภททั่วไปเนี่ยมันจะมีชื่อเล่น อีกอย่างหนึ่งคือชื่อสมุดตัวที ลักษณะของตัวทีเนี่ยก็คือมันจะแบ่งตรงกลางใช่ไหมอ่ะตัวทีมันเป็นอย่างนี้ลูก ตัวทีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะแบ่งข้อมูลเนี่ยออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งซ้ายเรียกว่าฝั่งเดบิตนะครับเห็นไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเรียกว่าฝั่งเครดิต เวลาที่เราจะเขียนข้อมูลนะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้โลกหนึ่งวันเดือนปีที่เกิดเหตุการณ์สองช่องรายการนะครับซึ่งช่องรายการนี้เราจะใส่ชื่อบัญชีนะครับแล้วก็ตามด้วยหน้าบัญชีเพราะว่าเราจะต้องใช้อ้างอิงว่าไอ้ข้อมูลที่เรา บันทึกอยู่เนี่ยมันมาจากสมุดรายวันไหน นะครับหน้าที่เท่าไหร่เวลาเราไปเปิดอ้างอิงอ่ะเราก็จะไปเปิดรายวันได้เจอนะครับต่อมาช่องจำนวนเงินนะครับด้านเดบิตนะมันก็จะแบ่งออกเป็นเดบิตด้านซ้ายแล้วก็เครดิตด้านขวา นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเราไล่ทำไป ทีละเนื่องจากว่าบัญชีแยกประเภทเนี่ยมันเป็นชื่อมันบอกแล้วว่ามันแยกประเภทมันจะแยกข้อมูลออกเป็นแต่ละบัญชีนะครับดังนั้นเวลาเราทำ เราสามารถทำได้หลายวิธีครับหนึ่งก็คือ ทำ ทำไปทีละวันก็ได้แต่อาจารย์ริชาร์ดจะแนะนำให้พวกเราทำไปทีละบัญชี นะครับเราจะทำไปทีละบัญชีโดยเราจะเริ่มที่บัญชีแรกครับคือบัญชีเงินสดนะครับเพราะว่ามันเริ่มบัญชีแรกเลยอาจารย์แนะนำว่าให้เราทำไปทีละบัญชีนะครับจะง่ายนะครับอ่ะบัญชีแรกครับบัญชีเงินสดนะครับบัญชีแรกบัญชีเงินสดนะ ให้เราเขียนบัญชีเงินสดไว้ที่ตรงกลาง นะครับ อ่ะให้เขียนเงินสดไว้ที่ตรงกลาง เพราะจะได้เป็นการย้ำเตือนว่าเรากำลังทำบัญชีที่ชื่อว่า เงินสดโอเคนะ เรากำลังทำบัญชีที่ชื่อว่าเงินสดนะครับ ทีนี้เงินสดของเราเนี่ยเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ให้เราใส่เลขที่บัญชีไว้ที่มุมด้านขวานะครับ อ่าเลขที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง โอเคนะเงินสดเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคนะครับ อ่า เราก็จะทำบัญชีที่ชื่อว่าเงินสด เลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคนะอ่ะทีนี้ครับ เราจะมาทำทีละส่วนกัน พอเราจะเริ่มทำบัญชีเงินสดนะครับอาจารย์ริชาร์ดบอกแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำไล่ไปทีละบัญชี บัญชีแรกที่อาจารย์จะทำคือบัญชีเงินสดวันที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกให้เราดู ในรายวันนะอาจารย์กำลังจะทำบัญชีเงินสดนะครับวันที่หนึ่งนะครับบัญชีเงินสดวันที่หนึ่งนะครับด้านเดบิต ห้าหมื่นแสดงว่าข้อมูลนี้อาจารย์จะต้องมาบันทึกที่บัญชีเงินสดด้านเดบิตคือด้านซ้ายคือด้านนี้นะครับ อ่ะอาจารย์จะบันทึกข้อมูลด้าน เดบิตคือด้านนี้ โอเคไหมอ่ะอีกรอบหนึ่ง เงินสดวันที่หนึ่งนะครับด้านเดบิต ห้าหมื่น ห้าหมื่น ด้านเดบิตอาจารย์ก็จะมาบันทึกที่ ด้านเดบิตคือฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฝั่งนี้ นี่มันจะเขียนว่าเดบิตเห็นไหมลูก อ่า ดังนั้นเราจะใส่ข้อมูลลงไปในฝั่งนี้นะครับ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้เป็นปีนะครับอ่า สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มีนา วันที่หนึ่ง นะครับ ทำไมอาจารย์ริชาร์ดเขียนที่ฝั่งเดบิตทำไมอาจารย์ริชาร์ดเขียนฝั่งเดบิตอ่ะให้เราดูครับเงินสด เดบิต ห้าหมื่น เห็นไหมอ่ะ ดังนั้นเราก็จะใส่ เงินสด เดบิตตรงนี้นะครับวันที่หนึ่งแล้วก็ใส่จำนวนเงินไปรอเลยลูก ห้าหมื่น อ่ะทีนี้ครับ จุดที่จะพาพวกเรางง อาจารย์บอกก่อนนะว่ามันจะงงแต่ถ้าพวกเราเข้าใจจะไม่งงคือช่องรายการลูก ช่องรายการเนี่ยเราจะใส่ชื่อบัญชี ช่องรายการเราจะใส่ชื่อบัญชีลูก แต่เราจะไม่ใส่ชื่อบัญชีตัวเอง เราจะไม่ใส่ชื่อบัญชีตัวเองนะครับแต่เราจะใส่ชื่อบัญชีอ้างอิง คำว่าอ้างอิงคือบัญชีตรงข้ามจำไว้เลยนะ ช่องนี้ลูกเราจะใส่ชื่อบัญชีอ้างอิง นะครับบัญชีอ้างอิงคืออะไรบัญชีอ้างอิงก็คือเงินของเราเนี่ย เงินที่เราบันทึกเดบิตเนี่ยเราบันทึกเพราะอะไร เราดูง่ายๆลูกมันจะอยู่ด้านตรงกันข้าม มันจะอยู่ด้านตรงข้าม ถ้าเราใส่เงินสด นะครับถ้าเงินสดเราอยู่เดบิต ด้านตรงข้ามคือด้านเครดิต นึกออกไหมด้านตรงข้ามคือด้านเครดิตนั่นคือด้านอ้างอิง นะครับอย่างเช่นข้อนี้ลูก เงินสดอยู่เดบิตใช่ไหมลูกด้านที่มันอยู่ด้านตรงข้ามก็คือด้านเครดิต ตัวที่เราจะอ้างอิงคือบัญชีทุนเอามาแต่ชื่อเขานะลูก เอามาแต่ชื่อ แล้วเราก็เขียนคำว่าทุนลงไป เอามาแต่ชื่อลูก แบบนี้เราเรียกว่าบัญชีอ้างอิง เงินสด นะครับเพิ่มขึ้นวันที่หนึ่งเพราะเอามาลงทุนเห็นไหม เงินสด เพิ่มขึ้นวันที่หนึ่ง ห้าหมื่นบาทเพราะเอามาลงทุนเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้อ้างอิง แรกๆจะงงลูกเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจ เพราะว่ามันจะทำซ้ำแบบนี้ ต่อมาครับ คำว่าหน้าบัญชี หน้าบัญชีเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้อ้างอิงว่าไอ้ข้อมูลที่เราทำเนี่ยมันมาจากสมุดบัญชีเล่มใดและหน้าใด นึกออกไหม เล่มใดและหน้าใด อ่ะข้อมูลที่เราทำอยู่มาจากสมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่ง มาจากสมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่งแต่ถามว่าช่องเท่านี้เด็กๆจะใส่พอไหมลูก เราต้องใส่คำว่าสมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่ง ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะพอนะ ดูจากช่องไม่น่าจะพอดังนั้นเราจะทำยังไงให้มันพอลูก เขียนตัวเล็กฉลาดมาก แล้วใครเขาจะเห็น <laughs> ถ้าเราเขียนตัวเล็กใครเขาจะเห็นลูก ดังนั้นเราจะใช้ตัวย่อ เราจะใช้ตัวย่อลูก สมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่งเราจะย่อแบบไหนลูกสมรวทปหน้าหนึ่งใช่ไหม มันก็ดูจะแบบยาวอีกแล้วสมรวทปย่อมาจากสมุดรายวันทั่วไปมันยาวเกิน ดังนั้นเราจะย่อยมันสั้นอีกลูกเราจะย่อว่ารอวลูก ก็คือรายวันทั่วไปรอวคือรายวันทั่วไปอันนี้ ทุกที่ใช้ตัวย่อเหมือนกันหมดทุกตำราทุกเล่มใช้ตัวย่อเหมือนกันหมดลูกรอวย่อมาจากรายวันทั่วไปนะครับ แล้วเราเอามาจากหน้าหนึ่งให้เราใส่เลขหนึ่งลงไปลูกรอวจุดหนึ่งคือรายวันหน้าหนึ่งโอเคไหม ข้อมูลของเรามาจากรายวันหน้าหนึ่งถ้าไม่เชื่อไปเปิดดูได้เขาก็มาเปิดรายวันหน้าหนึ่งดูอ๋อใช่จริงๆด้วยนึกออกไหม อ่าเสร็จแล้วครับ รายการข้อที่หนึ่งนะครับ อ่ะให้เวลาจดก่อน จดแบบงงๆโลกจดก่อนเดี๋ยวอาจารย์อธิบายอีกเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆ get ค่อยๆ get ทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่าทุกข้อทำวิธีเดียวกันหมด นะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งยันข้อสุดท้ายทั้งข้อเนี่ยทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะเสร็จสำหรับ เงินสด ของวันที่หนึ่ง เวลาทำอาจารย์ริชาร์ดบอกแล้วให้ทำทีละบัญชี ตอนนี้เราทำเงินสดใช่ไหมลูกเราต้องทำเงินสดให้เสร็จ คือทั้งข้อทำเงินสดให้เสร็จก่อน โอเคนะเงินสดวันที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับเงินสดวันที่สามเห็นไหมลูก เงินสด อยู่ด้านเครดิตเห็นไหม วันที่สามครับเงินสดเครดิต ห้าพันห้าร้อย เราก็ไปที่บัญชีเงินสดนะครับมาที่บัญชีเงินสด ด้านเครดิตคือด้านไหนลูก ด้านซ้ายหรือขวา ขวาคือด้านนี้นี่เครดิตเห็นไหมลูก มีตาไหมลูก มีไหมตามีใช่ไหม อ่าถ้ามีตาจะเห็นนะครับฟ้ายังมีตาเลยลูก นะครับผม <laughs> รายการฟ้ามีตาเราก็มีตาลูกนะ เออเราก็มีตาเงินสดเครดิตเห็นไหมเงินสดด้านขวาเครดิต อ่าเงินสดเครดิตเมื่อกี้วันที่อะไหรลูก วันที่สามอ่ะย้อนกลับมาดูลูกเผื่อใครจะลืม บางคนก็แบบว่า เป็นโรคความจำสั้นความจำสั้นแบบ short term memory มันสั้นลูก คำว่าสั้นคือสองวินาที ยิ่งกว่าปลาทองอีกหนึ่งสองลืมแล้วนะครับอ่ะเงินสดครับวันที่สามเนาะวันที่สามมีนาเงินสดเครดิต เราก็มาที่บัญชีเงินสดด้านเครดิตคือด้านนี้นะครับแล้วเราก็ใส่วันที่สามครับ มีนาวันที่สาม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูครับมีนาวันที่สามครับ เราก็จะดูจำนวนเงิน นะครับอ่าเงินสด ห้าพันห้าร้อย นะ อันนี้เราจะใช้กรณีที่มันมีด้านตรงข้ามบัญชีเดียวนะครับแต่ถ้าด้านตรงข้ามมันสองบัญชีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดูตัวอย่าง อื่นที่มันจะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวอาจารย์จะบอกแล้วก็จะเน้นย้ำให้นะครับโอเคครับมีนาวันที่สามย้อนกลับมาครับอีกรอบหนึ่ง เงินสดเครดิต ห้าพัน ห้า เงินสดเครดิต ห้าพันห้าร้อย นะครับมีนาวันที่สามนะครับทีนี้ช่องรายการ ช่องรายการเราจะใส่อะไรโลก ใส่ชื่อบัญชีอ้างอิงนะครับชื่อบัญชีอ้างอิงคือชื่อบัญชีที่อยู่ด้าน ตรงข้ามเห็นไหมลูกเงินสดอยู่เครดิตใช่ไหม ด้านตรงข้ามคือวัสดุในการจัดสวนอ่า เราก็เอาด้านตรงข้ามมาใส่ วัสดุ ใน การ จัดสวน ข้อมูลเรามาจากไหนโลก รายวันหน้าหนึ่ง เราก็เขียนตัวย่อ รอว จุด หนึ่งนะครับโอเคเสร็จแล้วครับ รายการเงินสดอันที่สอง เราจะทำแบบนี้จนกว่าเงินสดเราจะหมดนะครับในข้อนี้เงินสดเราหมดก็คือวันสุดท้าย นะครับก็คือวันสุดท้ายเลยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าโจทย์ข้อนี้ถ้าถึงวันที่ยี่สิบเก้าปุ๊บก็คืออ่ะโอเคจบบัญชีเงินสดและเราก็จะไปทำบัญชีต่อไปนะครับ อ่ะโอเคไหมโลก ต่อมาเราก็มาหาอีกว่ามีบัญชีเงินสดไหม นะครับปรากฏว่าเราไปเจอวันที่ห้าลูก วันที่ห้าเงินสด อยู่ด้านเดบิตนะครับ เงินสด อยู่ด้านเดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอาจารย์ก็จะมาที่บัญชี เงินสด ด้านเดบิตนะครับก็คือด้านนี้ วันที่ห้า วันที่ห้า ต่อมาครับ ช่องชื่อบัญชีเราจะใส่รายการที่อยู่ด้านตรงข้ามตอนนี้เราทำเงินสดใช่ไหมลูกด้านตรงข้ามคือรายได้ค่าบริการเอามาแต่ชื่อนะลูก เอามาแต่ชื่อรายได้ค่าบริการ รายได้ค่าบริการ ข้อมูลมาจาก สมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่งก็ใช้ตัวย่อลูกรอวจุดหนึ่ง ที่เราก็ดูยอดเงินนะครับเงินสดมันเดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมอ่าเราก็ใส่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทำไมช่องนี้ทำไมช่องรายการเราจึงใส่ชื่อบัญชีด้านตรงข้ามเพื่อใช้อ้างอิงเด็กๆดูนะลูก ตอนนี้เราทำบัญชีเงินสดใช่ไหม เดบิตเนี่ยมันคือการเพิ่มขึ้น นะเงินสดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มเดบิตสินทรัพย์ลดเครดิต เงินสดเพิ่มเพราะอะไรเห็นไหมมันจะบอกเงินสด วันที่หนึ่ง นะเงินสดวันที่หนึ่งเพิ่มห้าหมื่นเพราะอะไรลูกเพราะเพราะทุนแสดงว่าเราเอามาลงทุน เงินสดเพิ่มวันที่ห้าหมื่นห้าเพราะอะไรลูกเพราะเราเก็บมาจากรายได้เห็นไหม เงินสดลดนะครับเงินสดลด ห้าพันห้าร้อย วันที่สามเพราะอะไรลูกเพราะเราไปจ่ายเงินซื้อวัสดุเห็นไหม มันจะ บอกว่าเงินสดของเราอะเพิ่มขึ้นเพราะอะไรแล้วก็ลดลงเพราะอะไรอันนี้แหละครับมันเป็นประโยชน์ของสสมุดแยกประเภท นะครับ อ่าแต่มันยังไม่จบนะ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมากี่รายการสามรายการโลกยังมีอีกหลายอีกหลายวันนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เงินสดเราไปวันที่ห้านะครับมีอีกไหมโลก มีวันที่สิบเห็นไหม เงินสดอยู่ด้านไหนโลก เครดิต เงินสดเครดิตพันสองนะครับเราก็มาที่บัญชี เงินสดด้านเครดิตคือด้านนี้นะครับ ด้านเครดิตวันที่เท่าไหร่โลกวันที่สิบ นะครับ ช่องรายการเราจะใส่บัญชีอ้างอิงบัญชีอ้างอิงจะอยู่ตรงไหนโลก อยู่ตรงกันข้ามเงินสดอยู่เครดิตใช่ไหมโลกอ้างอิงก็อยู่เดบิตค่าน้ำมันอ่า เราก็ใส่ค่าน้ำมันลงไป ถูกต้องไหมเพราะมันอยู่ด้านตรงข้าม ข้อมูลเราเอามาจากไหนโลก ข้อมูลเราเอามาจากรายวันทั่วไปหน้าหนึ่งทำไมอาจารย์ต้องเน้นตรงนี้เพราะว่าบางรายการมันอยู่หน้าสองนะเด็กๆนะดูดีๆนะลูกนะมันจะผิดอีเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ นะครับ อ่ะเสร็จแล้วยังไงต่อโลกใส่จำนวนเงินโลก นะครับ เงินสดเครดิตพันสองนะครับ เห็นไหมมันก็จะบอกเราว่า เงินสดวันที่สามลดลงเพราะซื้อวัสดุเงินสดลดลงวันที่สิบเพราะจ่ายค่าน้ำมันเห็นไหมพันสองนะครับ ใช่หรือเปล่าไปดูรายวันหน้าหนึ่งก็ไปเปิดรายวันหน้าหนึ่งอ๋ออยู่นี่เองรายการวันที่สิบนี่เห็นไหม นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวอ้างอิงได้ นะครับ อ่ะพอเข้าใจไหมพอเข้าใจตัวของ concept ของบัญชีแยกประเภททั่วไปไหม อ่า นะครับ ทุกๆกิจการจะใช้ลักษณะวิธีการบันทึกแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาดูบัญชี ของเรากันต่อนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ว่ามีบัญชีเงินสดในรายการอื่นอีกหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าวันที่สิบสองมีบัญชีเงินสดไหมโลก ไม่มีนะครับไม่มีเงินสดก็ผ่านครับ วันที่สิบห้ามีเงินสดไหมครับมีนะครับวันที่สิบห้าเงินสด เดบิต เก้าพันแปดร้อย นะครับวันที่สิบห้าเงินสดเดบิต เก้าพันแปดร้อย เราก็มาที่บัญชีเงินสดด้านเดบิตคือด้านนี้นะครับวันที่สิบห้า เสร็จแล้วเราใส่ช่องชื่อบัญชีใส่อะไรโลกบัญชีอ้างอิง อ้างอิงคืออยู่ด้านตรงข้ามคือด้านนี้ครับรายได้ค่าบริการอ่าเราก็ใส่ รายได้ค่าบริการ ข้อมูลของเรามาจากไหนโลก รายวันทั่วไปหน้าหนึ่ง จำนวนเงิน เราก็มาดูจำนวนเงินแล้วทีนี้ เก้าพันแปดร้อย เก้าพันแปดร้อย โอเค พอพอพอเข้าใจยังพอมายังลูกมายัง หมายถึงว่าความเข้าใจของเรามายังลูก ถึงยัง หรือยังบ้วนอยู่บ้วนอยู่หรือเปล่า ยังบ้วนความรู้เข้าบ้วนออกความรู้เข้าบ้วนออกหรือเปล่าสมอง สมองอย่าเพิ่งบ้วนลูก นะกลืนก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธความรู้ลูก สมอง อย่าเพิ่ง คือตอนนี้เราเป็นยังไงลูก กินซะไม่กินจะหิวโซตอนนี้ครูหิวมากเลยลูกมานะหิวเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับอ่ะ ไปกันต่อนะครับอีกนิดเดียวเราจะได้กินข้าวแล้วอีกครึ่งชั่วโมงลูก ตอนนี้เราไปถึงวันที่สิบห้านะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ เราก็มาหาดูว่ามันมีบัญชีเงินสด อีกหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่าเจอครับวันที่สิบแปดเห็นไหม วันที่สิบแปดครับ เงินสดเห็นไหมเครดิต หนึ่งหมื่น วันที่สิบแปดครับเงินสดเครดิต หนึ่งหมื่น เราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตคือด้านนี้อ่า นะครับ ด้านนี้ นะวันที่สิบแปด เงินสดเครดิตคือด้านนี้นะครับ นี่ เงินสดเครดิต ต่อมาครับบัญชีอ้างอิงจะอยู่ด้านตรงข้ามลูก เจ้าหนี้การค้าเราก็ใส่เจ้าหนี้การค้าลงไป นะ ข้อมูลเรามาจากไหนโยกมาจากรายวัน ทั่วไปหน้าสองเอ๊เห็นไหม เออรายวันทั่วไปหน้าสองต้องเป็นรอวอจุดอะไรโลก จุดสองเออนะครับ จำนวนกี่บาทลูก หนึ่งหมื่นเห็นไหม เวลาใครเขามาดูข้อมูลเขาจะรู้ว่าบัญชีเงินสดของเราอะ วันที่สามลดลงเพราะซื้อวัสดุวันที่สิบลดลงเพราะจ่ายค่าน้ำมันวันที่สิบแปดลดลงเพราะจ่ายเงินชำระหนี้เห็นไหมอ่านี่แหละ คือบัญชีแยกประเภททั่วไปดังนั้นข้อมูลที่อยู่ในนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเงินสด นะครับว่าเงินสดเพิ่มเพิ่มเพราะอะไรนี่เพิ่มด้านนี้เพิ่มเพราะอะไรแล้วก็ลดเพราะอะไรเห็นไหมลูก พอทำได้ไหมลูก อ่าพอทำได้นะ แค่พอก่อนก็ได้ลูกยังไม่ต้องแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาวันที่สิบแปดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเหมือนเดิมครับหาเงินสดให้เจอลูก ยี่สิบมีไหม ไม่มี ยี่สิบสามมีไหมครับ ไม่มี มาเจอยี่สิบห้าอ่ามาเจอวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับเงินสดเครดิตนะครับเงินสดเครดิต เก้าพัน บาท เงินสดเครดิต เก้าพัน บาทนะครับเงินสดเครดิต เก้าพัน เราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตคือด้านนี้ วันที่ ยี่สิบห้าครับ ต่อมา ช่องรายการเราใส่เลยลูกบัญชีอ้างอิงนะครับเงินสดเราอยู่เครดิตใช่ไหม อ้างอิงก็คือค่าแรงนี่เอาชื่อเข้ามาลูก ค่าแรง ข้อมูลเรามาจากไหนลูกรายวันหน้าสองก็จะต้องเป็นรวจุดสองนะครับ จำนวนเงิน เก้าพัน บาท เรียบร้อย อ่าโอเคนะครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็จะมาหาบัญชีอะไรต่อไปลอกบัญชีเงินสดนะจ๊ะนี่เงินสด เห็นไหม เราก็เจอบัญชีเงินสด เดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดโลกเงินสดเดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเราก็มาที่บัญชีเงินสดด้านเดบิตคือด้านนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วนะครับช่องนี้เราใส่อะไรโลกใส่บัญชีอ้างอิงตอนนี้เราวันที่ยี่สิบเจ็ดโลก เงินสดเดบิตอ้างอิงคือบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามตรงข้ามคือลูกหนี้การค้า เราเอาลูกหนี้การค้ามาใส่ครับ ลูกหนี้การค้า เป็นมิวสิควลไปแล้วลูก ลูกหนี้การค้า ข้อมูลเรามาจากรายวันหน้าอะไรลูก หน้าสองนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาท เห็นไหม ง่ายไหม เออ คือไม่ได้ยากเลยเนี่ย เห็นไหมเอหลับตาทำได้ไหม ได้แต่หลับตาซ้ายด้านเดียวนะเพราะว่าถ้าหลับตาขวาด้วยเดี๋ยวมืดมองไม่เห็นนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็ดูว่าบัญชีเงินสดหมดหรือยังนะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่หมดหรอกมีบัญชีเงินสดวันที่ยี่สิบเก้าอีกหนึ่งรายการครับ เงินสดเครดิต ห้าพัน เห็นไหม เงินสดเครดิต ห้าพัน เราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับด้านเครดิตคือด้านนี้ นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วนะครับในช่องรายการนะครับเราก็จะใส่บัญชี อ้างอิงนะครับอ้างอิงก็เราทำบัญชีเงินสดอยู่นะลูกบัญชีอ้างอิงคือด้านตรงข้ามถอนใช้ส่วนตัว เราก็เอาถอนใช้ส่วนตัวมาใส่ ถอนใช้ ส่วน ตัว ข้อมูลของเรามาจากรายวันหน้าอะไรลูก หน้าสอง จำนวน ห้าพัน บาท โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ